ฮัลโหลสวัสดีทุกท่านค่ะอยู่กับครูคาคุในเกม Yandere Simulator ก็วันนี้นะคะ จะพามาดูเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของ Yandere เพราะว่าไม่ได้มาเล่นนานแล้ว ไม่รู้ผู้พัฒนาเขาเป็นยังไงนะคะ คือแบบดีๆก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 13% จาก 11% ภายในเดือนเดียวค่ะ โอ้โห เก่งมากเลย ก็ ถ้าเกิดเวอร์ชันเต็มนะคะ อาจจะมีอะไรที่แบบการฆ่ามากมายหลากหลายในการให้เราฆ่านะคะ ก็วันนี้ก็มาเริ่มกันเลยค่ะ
Yandere Simulator is supported by the following sponsors.
Featuring music composed by Early Wednesday เพลงประกอบโดย Early Wednesday ทำไมหนูกระตุกงั้นล่ะ ต้องรีบเข้าก่อนมันเบลอเป็นสีแดงแล้ว รีเซ็ตวีก่อนแล้วกัน ไป เอาตรงๆนะชอบเพลงในห้องนี้มากเลยอ่ะเพราะดี กางเกงในก็จะมีกางเกงใน ใหม่น่าจะอันนี้ปะไม่แน่ใจค่ะมันเก่าหรือใหม่ไม่ได้เล่นนานแล้ว คือแบบตอนแรกๆห้องในนี้แหลกนะตอนนี้ไม่แหลกละ คือคุไปเล่นเมืองแล้วนะแต่ว่าเมืองมันยังไม่มีบล็อกอะไรใหม่เลยแล้วอีกอย่างนึง ตอนนั้นเล่นไปเล่นมา ปูนซีเมนต์ยังไม่แห้งเลยค่ะ ไม่น่าไปเล่นเลย ได้ออกเกมใหม่เข้าใหม่ กงกลางกงกลาง โอ้ยหมุนนานมาก เอาอาวุธก่อนแล้วกันเนาะ ตึ๊ดตึ๊ด ก็ วันนี้จะพามาแบบโกงๆหน่อยนะแต่วันนี้จะพาไปดูโอชนะจังก่อนโอชนะจังนะคะเพิ่งครูก็เพิ่งรู้ว่ากด spacebar แล้วมันสามารถเปลี่ยนท่าทางได้น่ารักขึ้นเยอะเลยค่ะมีชีวิตชีวาอยู่ด้วยแต่ยังเดินไม่ได้นะคะยังฆ่าเธอก็ไม่ได้ด้วยค่ะท่าเจ้าหญิง น่ารักมากเลยอ่ะแล้วถ้าเราเทียบกับตัวยันเดชนะ โอ้ยน่ารัก ก็นะคะ object ก็จะมี เหมือนเดิมเลย หูแมวก็กด Ctrl ก็จะร้องเหมียวได้ เมียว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  เมียว กดค้างไว้ กดค้างไม่มีอะไรหรอก ก็แล้วก็ แว่นแดงเหมือนเดิม เฮดนะคะเปลี่ยนทรงผม ก็ยังมีทรงผมเหมือนเดิมเราเอาทรงนี้ดีกว่า ใช้ทรงนี้ทีไรแหละทุกทีเลยเปลี่ยนทรงแล้วกัน เอาทรงไหนดีทรง อันนี้แล้วกัน อะไรเนี่ย ดูเราจะมาดูปฏิกิริยาของโอซานะจังนะคะถ้าเราถือมีด มันจะมีขึ้นเตือนค่ะว่าให้เก็บมีดไว้ เมื่อก่อนมันมีไหมอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อันนี้ออกไงลืมละออกกดคิว แล้วก็ นี่กดบวกเร่งเวลา กดลบเพื่อให้เวลาเป็นปกติ A 0 S กดอะไรเพิ่มขนาดหน้าอกนะ ใช่ใครรู้บ้างเนี่ยแต่เพิ่มมานานแล้วเนี่ยลองกดทุกปุ่มแล้วเนี่ย ออกอะไรเนี่ยใจเย็นเพื่อนเอากดผิดที่ R T U ลืมไปทีมันไปห้องเนี่ย I 0แอบนี่ อันนี้ปุ่มบั๊กนะคะ เป็นปุ่มไม่ใช่ Easter egg นะคะ เป็นปุ่มบั๊กแบบว่า ให้เราบั๊กอะไรก็ได้ตามนี้ค่ะ ก็อย่าง teleport 6ก็จะไปที่น้ำพุค่ะ ส่วน 9น่าจะไปชั้นดาดฟ้าถ้าจะไม่ผิด H ก็เพิ่ม subject แบบที่แบบว่าไงเดี๋ยวแบบเร็วมาก ก็ A จะเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ เป็น 70% ทำให้มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ซึ่งจะทำให้เหมือนบรรยากาศยันมาก เมื่อกี้เผลอกด A ไป เผลอกดเลย นั่นไงฉันว่าแล้วมันดาวอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะ teleport เอานะคะ จะว่าจะพาไปดูห้องน้ำอะค่ะ กดอะไรนะ 8เนี่ยห้องน้ำนี้มันเห็นมันมืดมืดใช่ไหมคะ เหมือนจะมี เขาเรียกอะไรฮานาโกะซัง กดกล้องเลยถ่ายรูปตรงนี้นะคะ จะมีฮานาโกะซัง เหมือนตัวคล้ายๆเราด้วยอะ เดี๋ยวส่งมาอีกนะ อะไรประมาณนี้นะคะ เอาเป็นว่า มันจะมีอันนั้นอะ13ตำนานในเทปอะ ครูเคยมาเล่นกับเพื่อนไงเอาเดี๋ยวเป็นห้องนี้นะ นี่มันห้องอะไรเนี่ย อยู่ในห้องคอมห้องคอมมันจะอยู่ในห้องคอมนะคะ โอ้ยไม่สบายขอโทษค่ะ เนี่ยแล้วก็ยุดแล้วเราต้องไปตามเก็บเทปเพื่อดูเนื้อเรื่อง คือครูแปลภาษาอังกฤษได้เก่งก็ไปดู channel อื่นจะดีกว่านะคะ แนะนำ ก็กดที่ ว่าจะพาไปเล่นอันนั้นแล้วก็พอละ คือไม่ได้อยากมาเล่นเกมพวกนี้มากที่จริงมันก็ไม่ค่อยสนุกหรอก มันเดเลยจังอะ ถ้ามันเป็นออนไลน์อาจจะสนุกอยู่นะ เรียนอะไรก็เรียนไปเถอะ เราตั้งใจจะเรียนให้มันจบๆอะ เรียนต่อก็เลยเป็นเด็กเรียนครับวันนี้เรียนแต่เคมีด้วยครับ ที่เราขอไปที่น้ำพุก็กด6กลับบ้านเลยกลับบ้านเราไม่อยากอยู่บรรยากาศยันเดเลยอย่างนี้อีกต่อไปแล้ว Yandereจังยืนอยู่ข้าง แถวโรงเรียนและรอให้ รุ่นพี่กลับบ้านต่อจากนั้นรุ่นพี่ก็ออกจากโรงเรียน Yandereจัง มองด้วยหัวใจที่เต้นรัวเมื่อ เธอมองเขา Yandereจังออกจากโรงเรียนและมอง รุ่นพี่กลับบ้าน จนเขากลับบ้านโดยปลอดภัย Yandereจังก็เดินกลับบ้านของตัวเอง Yandereจังก็เข้านอนและฝันถึงเซนไปจำได้ว่า มันต้องเปลี่ยนจาก ฝัน ถึงเซนไปนี่เราต้องอยู่ในห้องนอนตอนกลางคืนก่อนไม่ใช่เหรอ แล้วมันจะฝันได้ไง อันนี้เกมใหม่นะคะยานวาเนียที่เขาสร้างขึ้นมา คือฝีมือคูกากมากเลยอะ เอาตรงๆนะมันเล่นยังไงยังไม่รู้เลย
Yanvania,
ยานวาเนีย
Senpai of the Night.
เซนไปออฟเซนไป เรามาดู control กันดีกว่า control นะคะจะมี X Attack ซ้ำก็คือ Z แล้วก็จะมี อะไรเนี่ย run double tapping the left right arrow P R X attack shift A X Z A X Z A X Z A ดูเหมือนเขาจะใช้เวลาสร้างอันนี้นานมากเลยนะคะ X Z A ชิปไม่ต้องใช้ใช่ปะ โอ้ย แมทแดง หัวใจแตกสลาย อันนี้อะไรเนี่ย สรุปมัน control อะไรเนี่ย อะไรเนี่ยคืออะไร กดสามปุ่มพร้อมกันเลยเนี่ยตอนนี้เนี่ย จังหวะนี้มีหลอดเลือดด้วยโอ้โห จังหวะนี้บวกอย่างเดียวเลยครับพี่น้อง มันเล่นยังไงวะเนี่ย อะไรคืองงแล้วไอ้แถบด้านล่างมันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยมีตัวหลังด้วย เอ้ยเดินผ่าได้ปะเดินผ่าแล้ว ไม่เข้าใจอะมันเล่นยังไงวะเนี่ย เอ๊ะไหนบอกว่ากดปุ่ม A ได้เอา อะไรเนี่ยงง เอื้อ งงแหลกแล้วเดี๋ยวตอนนี้ เอ๊ะ เออ เออตายซะอย่าเดี๋ยวนี้ อะไรวะเนี่ยซอมบี้เดินผ่านเฉยๆตายโอ้ ไอ้ทำไมไอ้ตัวนี้มันไม่มีเลือดวะเนี่ย เดินไปเลยแล้วกัน <laughs> โอ้ฉากสวยอยู่แล้วค่ะฉากนาฬิกาด้านหลังสวยดี นี่ตีได้ด้วย อ้าว นั่นมันนางหัวม่วงนี่นะ ทำอะไรนะหนู
Die, monster! You don't belong in this school!
ตายซะ
It was not
ปีศาจเอาฉันอ่าน ไม่ทัน
I am once again given love.
ไม่มีทาง
I was called here by Senpai.
ฉันจะ เอาความรัก ของฉัน ฉันจะเรียก
You pay me tribute.
ที่นี่โดยเซ็นไปใครเป็นคนภาวนา
Tribute? You steal!
อะไร กูอ่านไม่ทันไอ้บ้า
Slaves!
เฮ้ยเดี๋ยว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 
The same could be said of all girls.
เด็กคิวล่าจัง
Your words are as empty as
สวยดีนะคะภาพสวยสวย
Senpai ill needs a girlfriend such as you!
เอ้ยเสียงยาเดเรจังเหมือน
That is a sense.
ผู้ชายทอมๆมากเลย ใครคือเซน ไป what the
Miserable little pile of heartbreak. But enough talk. Have at you!
รู้สึก คนสร้างเกมนะคะจะมีอคติกับหัวม่วง ให้ Yandere จังสู้กับหัวม่วงตลอดเลยไม่รู้เพราะอะไร อันนี้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยกดอะไรกระโดดอะเอ็กใช่ปะ แล้วเอามันไปไหนนั้น กดอะไรเนี่ยงง แป๊บ แป๊บใจเย็น ใจเย็น เอามันกระโดดสองครั้งไม่ได้เหรอ อ๋อหลอดเลือดมันอยู่ตรงนี้โอ้โหเลือดเรา แล้วดูเลือดมัน มันเล่นยังไงวะเนี่ยจนถึงบัดนี้ยังรู้ไม่รู้เลยมันเล่นยังไงเนี่ย เอา เอ้ยมันกระโดดยังไงเนี่ย X กระโดด อะไรวะเนี่ยตีไม่เห็นได้เลย ปกติมันต้องมีเสียงร้องเลยดิ เอ้าแล้วทำไมเราใกล้มันถึงตายวะ งง เฮ้ยเริ่มงงๆแล้ววะเนี่ย มันจะวาร์ปไปวาร์ปมาหาพี่เหรอ อะไรวะเนี่ยกูงงแล้วเนี่ย อันนี้มันโดดยังไงวะเนี่ย โอ้โห แพ้ก็ หัวเราะเลยค่ะ มันเป็นเรื่องปกติ คือยังไม่รู้เลยปุ่มมันเล่นยังไงวะ อะไรเนี่ยอยู่บนหัวแล้วเนี่ยตอนเนี้ย What the hell What the hell อะไรวะ ตูเริ่มงงๆแล้วเนี่ย เล่นแล้วที่จะไปอยู่ที่เดิมวะ เล่นก็ได้เล่นอีกครั้งหนึ่งนะ กดไงวะเนี่ย เอา โอ้โหไม่ได้อยู่ที่เดิมด้วยต้องมาบวกไอ้ซอมบี้พวกนี้อีกแล้วเหรอ อ่านปุ่ม control ไม่เห็นเหมือนมีที่เขียนเลยโอ้ เนี่ยซอมบี้ชนเฉยๆก็ตายเลยนะคะ ซอมบี้ยังไม่ทันทำอะไรเลยโอ้ งั้นหลบซอมบี้อะ ไล่มือด้านล่างนี่ไม่ทำอะไรเลยใช่ปะ ไอ้ด้านหลังนี่หนูควรหนีแล้ว หรือว่าควรบวกอะ มันโดดยังไงเนี่ยสรุป เพื่อลาย เอ๊ะเรือลายมาได้ไงเนี่ย โอ้โหฟันได้ด้วยอันนี้ อย่างนี้มันต้องบวกไม่ใช่แล้วเดินนี้ มีวิ่งไหมเนี่ย กดอะไรวิ่งไหมเนี่ยทำไมมันต้องเดินกลางขาอย่างไม่เข้าใจ อันนี้มันข้ามได้ไหม
You don't belong in this school.
It was not by my hand that I am once again given love.
ข้ามไม่ ได
I was brought here by Senpai,
้ กดเอไว้ได้สรุป
who wished to pay me tribute.
Tribute? You steal boys' hearts and make them your slaves.
Perhaps the same could be said of all girls.
เอา ตรงๆ
Your words are as empty as your heart. Senpai ill needs a girlfriend such as you.
What is a senpai? A miserable little pile of heartbreak. But enough talk. Have at you!
อะไรเนี่ยงงเลยเนี่ย จังหวะนี้เราต้องตัดทางไว้ เนี่ยอยู่หัวมาแล้วเนี่ยตอนเนี้ย เล่นไม่เป็น อะไรวะเนี่ยอันนี้มันบั๊กติดอะไรวะเนี่ย ได้ละ เอาแล้วทำไมมันต้องมาเกิดตรงโอ้โห เนี่ย จังหวะนี้บวกครับบวก โอ้ยแล้วมันต้องมาเกิดตรงนี้วะเนี่ย ตายอีกครั้งไม่เล่นแล้วนะเว้ย คือตูเล่นไม่เป็น อะไรเนี่ยงง พอละน่าเบื่อ ถ้าฆ่าได้อาจจะมีเนื้อเรื่องอะไรต่อไปนะคะเพราะอันนี้มันด่านบอสแล้ว ขี้เกียจเล่นแล้ว
Yan.
ผมนี่ออกเลยครับ ไปนอนเถอะลูก ลูกนอนเถอะ ผมนี่ไม่ไหวแล้วเอานอน นอนเดี๋ยวลูกนอนนอน เลย จังหวะนี้ใส่กางเกงในก่อน เอ้ยกดผิด แล้วพามาทำไมเนี่ยเริ่มมีเก้าอี้แล้วค่ะด้านใต้ดินโอ้โหเสียงเขา เราจะไม่ยัน เอาจริงๆนะเราจะไม่ยัน จังหวะนี้ โรงเรียนยังมืดเหมือนเดิมเราอยากให้โรงเรียนมีสีสันเราควรจะ อ้าวกดผิด เนี่ย เอาไหนๆแล้ว จบคลิปเลยดีกว่าเอาผิดอันเอ้ย ไม่ใช่อันนี้นะครับ แป๊บนะ เมื่อกี้มันเกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคขอใหม่อีกรอบ ถ้า reset วันนะคะมันจะเป็นอากาศเหมือนเดิมค่ะมันจะไม่เป็นตามแชงอะไรวะ atmosphere ค่ะที่แปลว่าชั้นบรรยากาศนะคะมันจะไม่เป็นเหมือนอย่างนั้น จังหวะนี้เราควรจะใส่กางเกงใน รู้สึก เป็นสิ่งที่เรามาหลายรอบมากเลยห้องนี้ ก็มันห้องบ้านตัวเองไม่ใช่หรือไง จังหวะนี้ สีขาวโอโม่ได้ เกินกินเข้ามาสู่เครื่องแล้ว ก็นะคะสเปกตรัมมันต่ำก็อย่างเงี้ยแหละค่ะเพราะมันเป็นโน้ตบุ๊กมันไม่ใช่คอม กุ้งกิ้งก่อง ก่องกุ้งกิ้งกิ้ง จังหวะนี้นะครับมันเกิดอาการค้างเกิดขึ้นเราควรจะ แบบโอเค ก็กด Easter egg นะฮะ นี่ เนี่ยจะโดนติดลิขสิทธิ์ไว้เนี่ยไม่ใช่อนิเมะอีกแล้วอันนี้สามารถฆ่าครูฆ่ารุ่นพี่ได้นะคะแต่ฆ่าโอสระจังไม่ได้กดเลยนะ Control ไม่ใช่เหมียวยิงไงเนี่ย ตอนนี้รุ่นพี่เดินมาแล้วเราควรจะทำยังไงดี รุ่นพี่เดินไปแล้วมันกดไงวะเนี่ย ไม่หนูไม่ได้อยากร้อง เอาออกก่อนแล้วกัน อ๋อได้ละไปเลยไอ้รุ่นพี่บังอาจสนใจคนอื่น อ้าวติดโรคชมพูอีก ตายซะตายซะตายซะ อ้าวร้องกันใหญ่เลยโอ้โหเริ่มมีการร้องเกิดขึ้นรอบ ไหนไหนไหน อ้าวเอาไม่นิ่งกันนะ เอ้ยมันเอ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเหรอเมื่อกี้นี้ ทำไม อ๋อครูห้องพยาบาลก็เป็นสีแดงหมดโอสนะจังเลยไปฟ้องครูกันเหรอไปดีไปดีตายกันเทียบ เอ้ย อ้าวตำรวจ เอ้ย เฮ้ยสะพานโค้งเมื่อกี้นี้ จังหวะนี้นะครับ มีคนไปฟ้องครูแล้ว วันนี้ก็ ครูฮาคุขอลาไปก่อนนะคะตำรวจใกล้มาแล้วอีกทีเอ้ยมีใครวิ่งไปแล้ว ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงแค่นี้นะคะใครที่ชอบอย่า ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูฮาคุไปก่อนนะคะบ๊ายบาย